พลอยพูดดังๆนะคะพูดดังๆนะคะพี่พลอยพูดเสียงดัง
ค่ะ โอเคค่ะ พูดดังๆ
คิดถึงพี่พลอยสุด
อ่า ขออัปเดตหน่อยล่าสุดเจนนี่บอกว่าอยากจะชวนเล่นยูริเล่นซีรีส์ยูริ
เฮ้ย จริงเหรอจริงเหรอเล่นนะ
ๆจริง เขา เล่นเรามานานแล้วเขาบอก
พลอยก็เล็งเจนนี่มานานเหมือนกันเอางี้
โอ้
เอ้ยเละบ้าทำงาน
เออ
ไม่หรอกเจนพลอยกับเจนนี่อะค่ะเป็นเพื่อนรักกันเราเรียนหนังสือมาด้วยกันแล้วก็เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่แบบว่า เริ่มเข้าวงการใหม่ๆอะนะคะแล้วก็การเวลามันผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็ดีใจที่แบบว่าเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่อะเนาะแล้วก็ มีแต่ความรักความปรารถนาดีให้กันแล้วก็เคยมีกระแสข่าวมาแล้วว่าอยากให้เล่นด้วยกันเจนนี่จะโอเคไหมเจนนี่บอกโอเคพลอยก็โอเคมากๆพลอยอยากเล่นกับเพื่อน
แล้ว เจอลุคล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยหล่อมาก
หล่อขนาดไหนพูดสิ
อาการมันเป็นยังไงคะ
เอ้ยมันแบบเอ้ย คือแบบเขา คือหล่อเขาสวยอะคือบอกคือพูดตรงๆนะวันที่ไปบวชอะไรเงี้ยพลอยได้มีโอกาสได้ปลงผมเขาแล้วก็คุณเจนนี่แล้วก็ตอนที่เขาแบบเป็นแบบภิกษุณีแล้วพลอยแบบน้ำตาไหลอะไรเงี้ยคือก็ไม่กล้าพูดว่าโกนหัวหล่อมากเลยตอนนั้นคิดอยู่แต่เดี๋ยวบาปไงเดี๋ยวบาปใช่แต่ว่าคือแบบหล่อมากแล้วก็ตอนนี้เป็นผู้จัดแล้วใช่ไหมของานหน่อยดี
เออ
<laughs> ของานเจนนี่หน่อย
ลองขอออกสื่อหน่อยไหมคะ
ของานคุณเจนนี่หน่อยได้ไหมคะ
อ้ อนจากอ้อนกว่านี้ค่ะ
คือตอนนี้คุณมัมอยากเล่นละครแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเล่นกับเจนนี่ ของานเจนนี่หน่อยนะคะ
เอออย่างนึก
แสดง ว่าซีรีส์ยูรินี่คือมีโอกาสเลยใช่ไหมพลอยถ้าเกิดเจนนี่ติดต่อมา
คนอยากดูยูริรุ่นเราเหรอ
โอ
ต้องถามว่าเขาอยากดูรุ่นเราป่ะ
้ ได้
อยากดูรุ่นใหญ่เหรอ
เคมีใหม่
คนก็อยากดูไงเคมีใหม่เคมีรุ่นใหญ่เคมีตัวแม่ตัวมัม
พลอยเล่นได้พลอยเล่นได้ไม่มีปัญหา แต่พลอยกลัวมากเลยเจนนี่ชอบแบบลวนลามพลอยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยเขาทำ
เออพลอยกลัวว่าเขาจะเล่นเกินเบอร์อะไร
อะไรเรา กลัวเขาทำอะไรเรา
เขากลัวเขาจะแบบเล่นเกินอะไรอย่างเงี้ยพลอยห่วง
นอกบท
พลอยห่วงตรงนี้มากค่ะ
นอกบทเนี่ยเหรอ
กลัวจะนอกบทเหลือเกินเขาชอบแกล้งไม่ชีวิตจริงเขาชอบแกล้งพลอยอะค่ะเจน
เออ เออ ถ้าระดับเจนนี่พลอยมาเจอกันจูบจริงได้ไหม
มันต้องเลเวลไหนเออ
โอคงจะกระจี้นะถ้าจูบเนี่ย
โอ้ย
ติดไหมคะ
ติดไหมพี่พลอยติดไหม
ฮะ
ติดไหมคะถ้าจะจูบจริง
ติดไหม
ขอไปเรียน acting เพิ่มก่อนนะ
โอ้ย
ระดับนี้แล้ว
จริงๆถ้าเกิดอยากเล่นจริงๆซีรีส์ยูริเราอยากเล่นแนวไหนอะคะพลอย
ก็ จริงๆแล้ว
บู๊โรแมนติก
อืม คือชีวิตก็ดราม่ามาเยอะพอแล้วเล่นแต่เครียดๆมาเยอะพอแล้วถ้าเป็นไปได้ก็อยากเป็นแบบ rom-com อะไรอย่างเงี้ย
comedy เรา
rom-com โรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีดราม่านิดหน่อยได้แต่อยากเล่นแบบ rom-com บ้างเพราะจริงๆแล้วว่าเครื่องหน้าอาจจะไม่ให้ไงเครื่องหน้าเป็นคนดุแต่จริงๆแล้วแบบเล่นน่ารักก็เป็นนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เพราะกลายเป็นว่าตอนนี้พอเจนนี่พูดอะทุกคนก็เริ่มลุ้นแล้วว่าแบบมีโอกาสเป็นไปได้ไหม
ตอนนี้ถ้ามีนายทุน ถ้ามีผู้จัดอยากให้พลอยกับเจนนี่เล่นพลอยยินดีค่ะพลอยว่างพลอยอยากเล่นกับเพื่อนมากพลอยอยากทำงานกับเพื่อนแล้วแบบอยู่แบบตอนที่อยู่ช่องสามก็อยู่มานานยังไม่มีโอกาสได้ทำงานกับเจนนี่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นไปได้ก็อยากเล่นกับเจนนี่พลอย happy นะแต่ส่วนเรื่องจูบเนี่ยพลอยคงต้องไปเรียนการแสดงขั้นเทพก่อนมันคงจั๊กจี้มากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกวันนี้เจนนี่แบบเวลาเจอพลอยเขาก็จะแบบเขาเป็นคนชอบแกล้งเขาจะแบบเข้ามาบีบก้นพลอยอะไรอย่างเงี้ยเออเสมอแบบชอบลวนลาม
เออเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
นะ
แฟนๆเขาไม่เห็นเขาอยากเห็น
อยากเห็นหรอ
ใช่
แต่เจนนี่อยากเล่นเป็นผู้ชายใช่ป่ะอะไรวะ
มันต้องเป็นเจนนี่พลอยไง
ก็ถ้าเจนนี่อยากเล่นเป็นผู้ชายพลอยก็ได้เป็นผู้หญิงก็ได้ได้หมดเออเอาเพื่อนสะดวกเอาเพื่อนสะดวกค่ะ
เพราะว่าแค่นี้คนก็เริ่มจิ้นแล้วอะถ้าเกิดคนจิ้นจริงๆเราโอเคไหมเราติด
ไม่ติดไม่ติดเพราะว่าไม่มีใครว่า
อ่า
ทางบ้านไม่ว่าโตโตป่านนี้แล้วไม่ติดเลยค่ะยินดีค่ะถ้าได้มีโอกาสได้เล่นยูริกับเจนนี่พลอยเล่นแน่นอนแต่ว่าไม่รู้ว่าเจนนี่จะว่างหรือเปล่าว่าตอนนี้เขาแบบเป็นผู้จัดด้วยเนาะแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ไม่เป็นปัญหานะพออยากเล่นนะพออยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นค่ะอยากเล่นเล่นหนังก็ได้ถ้าแบบไม่ต้องแบบละครหนังก็ได้พลอยโอเค
ตอนนี้คิดถึงละ ตอนนี้คิดถึงละครไหมพลอย
นะ อืมตอนนี้ก็เอาตรงๆมีคิดถึงค่ะก็อย่างที่บอกว่าตอนที่พลอย ออกก้าวออกมาจากวงการละครครึ่งหนึ่งเนี่ยเพราะว่าพลอยไม่ได้ว่าพลอยไม่รับเลยนะแต่พลอยรู้สึกว่าพลอยอยากก้าวออกมาเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะว่าไม่งั้นพลอยก็จะย่ำอยู่ที่เดิมก็จะเล่นบทแบบว่าดราม่าแบบมันเดิมๆพลอยรู้สึกว่า สิ่งที่พลอยทำมันไม่ได้ให้อะไรกับประชาชนแล้วแล้วพลอยรู้สึกว่าพลอยไม่ joy เริ่มไม่ joy แล้วอะไรอย่างเงี้ย พลอยก็เลยแบบเออขอแบบถอยออกมาเพื่อที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆแต่ทีเนี้ยมันก็มีละครมีอะไรติดต่อเข้ามาแต่ว่าบางทีมันยังไม่ใช่พลอยก็เลยแบบเออขอตัวก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางอย่างก็ติดต่อเข้ามาเอ้ยพอเรา confirm แล้วแต่ว่า ไม่มีทุนในการสร้างมันก็เลยต้องแบบพับโปรเจกต์ไปอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่มีโอกาสแต่ถามว่ายังรับงานไหมรับเพราะอยากรับแล้วตอนนี้อยากแสดงค่ะ
ตอนนั้นที่พอรู้ว่าแบบนายทุนไม่ได้ทำต่อเราแบบเสียดายไหมคะ
อืมก็เสียดายอะค่ะมันมีแบบประมาณ2โปรเจกต์อะไรที่คุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีแบบนายทุนเขาไม่ลงทุนมันอาจจะแบบมันต้องใช้เงินทุนเยอะอาจจะเป็นนักแสดงที่ว่าต้องใช้นักแสดงแบบตัวท็อปมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีปัจจัยหลายอย่างถามว่าเสียดายไหมเสียดายเพราะว่าคนก็คิดว่าเอ้ยพลอยไม่แสดงแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พลอยก็สนใจที่แสดงอยู่ยังอยากแสดงอยู่ค่ะแต่ว่าแค่แบบเราขอคัดเลือกงานมากหน่อยเพราะเราก็โตแล้วแก่แล้วมันก็แบบเนาะมันก็ได้เล่นไม่กี่บทหรอกแต่ว่าเราก็แบบ ยังอยากทำงานดีๆอยู่อะไรเงี้ยอยากทำอะไรใหม่ๆอยู่ค่ะ
กี่ปีแล้วคะพี่ออนที่พลอยไม่ได้รับละครกี่ปีแล้ว ห้า
อันนี้ดูขนตา
ขนตายอ่ะ เขาลบขนตาไปหน่อย 5 ปี
5 ปี
5 ปี5 ปีค่ะไม่ได้รับงานมาละคร5 ปีแต่ว่าถ้าเป็นภาพยนตร์ก็มีอยู่2 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็มีเล่นภาพยนตร์อยู่ แต่ก็
มันเปลี่ยนไปมากไหมคะวงการละครบ้านเรายุคเรากับยุคนู้นกับยุคนี้
เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะก็ตอนนี้มันก็เปลี่ยนไปเยอะ จากที่พลอยโตมาในยุคแบบ ยังไงดีอะพลอยก็เป็นกึ่งแบบว่า Gen X Gen Y นะมันก็แบบว่าพลอยก็โตมาในทีวีที่แบบว่า ทุกอย่างมันคือทีวีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ จนมาถึงตอนนี้ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องปรับตัวเองปรับทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ รู้สึกโอเคนะก็เราก็ยอมรับได้อะกับการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย เราต้องปรับตัวแล้วเราก็ต้องเข้าใจกับโลกยุคใหม่ด้วยแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็ทำนะแต่ว่า รออยู่รออยู่
รอ
ค่ะ
วันเจนี่ติดต่อมา
โทรหามันเลยไหม โทรหาเจนนี่เลยไหม
เราก็ใจร้อน
เออโทรหาเลยไหมอะยังไงเนี่ยเออ รอนานเนาะ มีคนจีบเจนนี่เยอะเหรอ
ได้ มีคนจีบเยอะมากผู้หญิงด้วย
เฮ้ยอะไรเดี๋ยวเคลียร์ เคลียร์เพื่อนยังไงคนจีบเยอะเออเขาหล่อจริงๆ
ได้
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะ
เรียบร้อย
ค่ะ